เริ่มอัดคลิปแล้ว ไม่ไหว
เชื่อแล้วเฮียปล่อยไปเถอะเหลืองปล่อย เนี่ยจังหวะนี้ก็จะเล่น
โอ้โห
อ้าว
เป็นส่วนหนึ่งของแผน
คำนวณไปแล้ว ตกใส่มือ เออ เห็นไหม
เหี้ยกลัวอะไรแค่โดนบล็อก
ได้ไหม 1 1x ก็คือเต็มจอเนาะ
ไม่ฝึกไว้ให้ชิน
ไปว่าอะไรท่าน WK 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 for two yeah ฝั่งไหนวะผมครับผม ไม่เกี่ยงว่าไลท์สไตร์จะบางขนาดไหนถ้าคุณฟิตคุณก็ใส่ได้
ไอ้เหี้ยบ้าพลัง อย่างเถื่อน
สีเท้ารับ1-2
แข็งมันแข็ง เด็กแรงมันถึง
ทำล่าสุดคือตอนปี 2
หมดแล้ว <laughs> ผมหมดแล้ว <laughs> บอกเข้าไปว่าผมหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวนี้ผมเน้นเฟดเอาไว้อย่างเดียว
ได้ ไม่ไหว ยิงยังจะยิงไม่ถึงอยู่หลุดอยู่อะไรวะ
ตามบอลไปเลยเนาะ แล้ว
คุยแผนอยู่คุยแผนอยู่
โอ้ตายแล้ว มือกล้องผมไป นอกลู่นอกทางไปแล้ว
ผมคุยแผนอยู่ขอโทษที ซึ่งแผนคืออะไรก็ไม่รู้ลืมแล้ว
เอาไว้บอร์ดไหมเอาไว้บอร์ด บอร์ดต้องเข้าแล้วหน่อย <laughs> คุยแผนแล้วลืมต้องเขียนแผนแล้ว เอาบอลไม่รักดี ทำไมสกอร์มัน
โอ้โหเข้าขา
จ่ายแบบ bullet
ใช่บูเลตวันนี้คุณทำท่ายากเลยนะคุณตาร์
เฮ้ยธรรมดา
คุณมาทำท่ายากใส่หน้าผมด้วย
ตัวปั้นเนี่ยมีตัวปั้นแล้วบอกว่าผมวิ่งอะไรบอลน้องมาผมเอง เพียงแค่ผมวิ่งมิโดริยาม่า
ตอนนี้บอลกูอยู่ไหนบอลไปบอลมาแล้วโดดเป้
คุณมากระโดดเปลี่ยนมือแล้วก็กวักใส่หน้าผมแล้วให้ผมมองแบบชุบ
ไม่รู้เลยว่ามันจะกระโดดยิงองศาไหน มันแบบ
อยู่ๆจะปล่อยมันก็ปล่อย
ธรรมดาพี่ น้องผมท่ายากอยู่แล้วธรรมดา
บุคคลที่ไม่ชอบความตรง
เฮ้ย ยังไงนะ
เบี้ยววะ
บ้านะ
เบี้ยวใช่ไหม
หมายถึงตา
อ๋อสายตา
ไม่ใช่หรอก
นี่ติดแค่ว่าต้องใส่แว่นเล่น
หมายถึงนั่นแหละ
คุยกับคนดีๆอย่างผมไม่มีหรอกเรื่องตา
แขน
มันก็ต้องงัดขึ้นอยู่แล้วป่ะโค้งขึ้นน่ะเป็นอะไรนะ
เบี้ยว
กราฟเอ็กโป
กาไอโปเป็นไงวะไอ้เหี้ย
หาด็อกเตอร์
อุ้ย
ไอ
ลงปะวะ อ่ะลงอ่ะ เฮ้ยลงก็ต้องฝั่งนี้
ไม่ลงไม่ลงเมื่อกี้ไม่ลง
ไม่ลงอ่ะไม่ลงอ่ะ กดด้วยงงแล้ว
ต่อไปทีมใครลงวะ
ใส่ดีไหมพี่
ดีมาก ดีมากเลย
หวั่นไหวอ่ะ หวั่นไหวตอนขาวดำมันลดราคาเยอะๆหวั่นไหว
โหจัดเลยดีใส่ง่าย ใส่ง่ายใส่สบายใส่ดี
หวั่นไหวอ่ะ
พี่ปิ๊กต่อไปเราลงปะวะ เราลงอีกปะเนี่ยต่อไป ไม่รู้พี่
เรายังไม่เจอทีมพี่เอก
อ๋อยังไม่เจอทีมพี่เอก
แล้วก็ทีม พี่เอกทีมเดียวที่ยังไม่เจอ
สั้น ย่อเยอะไป
น่าจะทีมการ์ดก่อน เจอทีม
ชนะ
ต่อไปการลงใช่ป่ะ เออดีดีดี
สีเนี้ย รุ่นไหนก็สวย สีพีชอะสีเนี้ยแม่งยังไงก็สวยไอ้เนี้ย ใส่ยังไงก็เด่น ป๊อกให้
สั่งแผนนะสั่งแผน
ปีกกูแม่งเก็บแรงไว้ขยี้อย่างเดียวนะ <laughs> แม่งเร็วใช่ปะ มา ฝั่งนี้แม่งดีว่ะทีเดียวได้2แต้ม
ต้องเปลืองแรง
เออสองขีดกันสนั่นเลยยัดเป็ด
เอาอะไรอ่ะ
แต่ละคน
เดอะทีมอ่ะเดอะทีมอ่ะ
น้องชายผมก็ไปคน
เอา เดี๋ยวนี้เรื่องปกติแล้วไอ้สองขีดก็ พบผัดหนึ่งไปอยู่ห้อง เข้ากรม เอ้ กล้าเขานำเฉย งง นำเฉย ตามอยู่ดีๆนำเฉย
นี่ต้องขอเวลานอกนะฮะ
โดนลันโดนลัน
โดนรันอย่างนี้ โดนรัน10-0อย่างนี้ต้องขอเวลานอกนะฮะ
โอ้ตอนนี้ไม่มี NBA ดูเลยอ่ะ ไม่
ดูบอลอิสไลม์ไง
มีคอนเทนต์เลย
ดูบอลอิสไลม์ไง
โอ้ย
ดูบอลอะไรไง
แม่งอาจจะบวกกันอย่างเดียว
ดูบอลอิสไลม์ไง
แม่งจะบวกกันอย่างเดียวเลย
โอ้โห
แตกหนึ่ง
โดนอะไรอ่ะ
ตกไหมอ่ะ
อ้าวเกเรแกเหรอ
แล้วมาคอนเทนต์เหรอ เอาแข่งกับแม็กไว
โอ้โหท่ายากชิบเป่ง
สมกับที่ใส่ไคลี่ แล้วแต้มสูสีดี ไคลี่นี่มัน
เฮ้ย
โอ้เหงาเลยแต้ม
ดังเลยดังเลย
ไม่ลงตลกเลยนะเฮ้ย แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว ไฮไลท์ไฮไลท์
โอ้โห 3 คะแนน
อ้าวนำเฉยไฮไลท์เลยไฮไลท์
ใคร
ไฮไลท์
อ๋อเสื้อแดงใช่ไหม ไม่มีตัวสีแดงไง ไม่ก็ต้องถือด้วยแล้วก็เล่นเองด้วย ไม่มีคนให้ถือไง
เล่นแบบ NBA ไง
โอ้เนียนกริปเนียนกริปเนียน
โอ้
อาทิตย์ผม
บาสเกตบอล
เอ
เอาเข้า
อ
ยิงลงชนะเลยนะ
เอายิงเอาไม่ยิง
อ้าวไม่ยิงด้วย
เป็นคนดีจัด
ไอ้บทจะยิงก็ยิงไอ้บทจะไม่ยิง